เสียง เสียงกบเสียงเขียด <laughs> นะเสียงกบเสียงเขียด นึกถึงอาจารย์สกลเลยนะ ไหน นั่งนั่งอยู่ที่ นั่งอยู่ที่ ศาลา เสียงอะไรวะว่างั้น ทนไม่ไหวก็เลยลืมตาขึ้นมาดู <laughs> เสียงม้ากินน้ำ <laughs> ม้ากินน้ำ มีคำถามเหรอ
เอ่อมีช่วงเมื่อวาน
คำถามค้างเหรอ
ก่อนที่จะเรียกครับ
อือฮึ
แคปไว้ ขอโอกาสครับ ผลของวันนี้คือเหตุของเมื่อวานแล้ว ผลที่เราได้รับมันหนัก ยากที่จะทำใจได้และไม่รู้เหตุเลย เราต้องวางใจอย่างไรถึงจะพอรับมันได้ครับพระอาจารย์สาธุครับ
ยอมรับแล้ว เหมือนเรามาเกิดนะ เราร้องไห้ นะแต่เราก็ลืมหมดแล้วล่ะ ตอน เกิด ร้องไห้อย่างหนัก เลือกไม่ได้เลย จะเจอกับสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ชีวิตของคน เราจะเจอคนดีเราเจอคนไม่ดี เราจะทำดี เราจะทำไม่ดี ล้วนแล้วแต่เป็น กรรมของเรา คือคนส่วนใหญ่ไม่ ไม่ได้ศึกษา เรื่องของกรรมและผลของกรรม เหมือนวัยรุ่น เหมือนวัยรุ่น ขี่รถเร็วเพราะความรู้สึกสนุก นะโต้ลม แต่บางที ผลของกรรม ที่ตั้งอยู่ในความประมาทนั่นนะ นะเวลาที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ สูญเสียอวัยวะนะ บางทีก็สูญเสียชีวิต นะ ไม่รู้จักผล ไม่รู้จัก ผลเหตุของผล ตัวนี้ ทุกอย่างมันมี เหตุ และผลในตัวของมัน มีกรรมและผลของกรรม แห่งกรรมและผลของกรรม ถ้าเราศึกษาดีๆก็จะเราก็จะ ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท เพราะว่าทำเหตุแบบนี้ผลย่อมเป็นแบบนี้ การเกิดของสรรพสัตว์ก็เลยก็เลยต่างกัน การเกิด เหตุแห่งการเกิด ตัณหา ความไม่รู้อวิชชา เรียนรู้ในการยอมรับ แล้วก็พัฒนากรรม ให้มีสติ สมาธิปัญญา สติคือรู้สึกตัว สมาธิคือเป็นกลางไม่ให้มันเอียงไป ข้างใดข้างหนึ่งไม่ให้มันลำเอียงเข้าข้างเพราะเขาเพราะเราจะเข้าใจผิดได้ ปัญญาถึงจะตรงต่อความจริง ถ้าไม่มีสมาธิมันก็มีโอกาสลำเอียง เข้าใจผิดได้ สมาธิคือความเป็นกลางของใจ ใจที่เป็นกลางที่ไม่ลำเอียงถึงเห็นความจริง ความจริงของความจริง เหตุแห่งกรรมและผลของกรรม ถ้ามีความลำเอียงอยู่มันก็จะมีความเพลิดเพลินมีความเมามีความประมาท เมาในวัย นะเมาในกาม นะ แสวงหามาในทางที่ผิดอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดทุกข์ เรียนรู้ในการยอมรับนั่นแหละ แล้วก็พัฒนากรรมของตน ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ วิธีวางใจเมื่อสามีผิดศีลข้อสาม แล้วถ้าเราจดทะเบียนหย่าให้แล้วเขาจะยังผิดศีลข้อสามอยู่ไหมเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
มันมันมันเรื่องของเขาอ่ะนะ นะ เรื่องของเขาเหตุเขาสร้างเหตุของเขามาอย่างนั้น นะการผิดศีลเนี่ยเราไปควบคุมให้คนตั้งอยู่ในศีลไม่ได้ คนจะรักษาศีลได้นะคือรู้จัก กรรมและผลของกรรม นะว่าด้วยการประพฤติแบบนี้เป็นเหตุ นะเป็นเหตุให้ คนทะเลาะกัน นะ นะ มันเป็นกรรมและผลของกรรมของเขา นะแม้ว่าเราจะหย่าไปแล้ว นะ มันก็เป็นกรรมของเขาอีก แล้วแต่เขาเด้ เขาชอบอะไรเขาก็จะหมุนไปตามสิ่งที่ความชอบนะความชอบใจความเพลิดเพลิน ความเมาในกาม นะ เขาก็จะหมุนไปตาม ตามกรรมวิบากของเขาเอง มันมัน สัตว์มันหมุนไปตามกรรมวิบาก
พระอาจารย์คะ ความพอใจกับความไม่พอใจ อาการคล้ายกัน แค่ใจพองกับใจบีบบีบ ทำอย่างไรถึงจะให้ อาการแบบ ทำอย่างไรถึงจะมิให้อาการแบบนี้ เกิดขึ้นค่ะ
มันมันมัน ความพอใจมันก็มีเหตุเนาะความพอใจความยินดีพอใจมันก็มีเหตุ นะผ่านรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วว่าผ่านตาหูจมูกลิ้นกายนะ แล้วก็ฝึกให้มีสติขึ้นมามี มีสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นมา เป็นผู้เฝ้าสังเกต เวลาที่เรามีสติมีสมาธิมีปัญญาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นเหตุ นะ เวลาที่เราเห็นรูป กำลังของสติมีกำลังสมาธิมีกำลังมันก็จะอยู่ตรงกลาง มันจะไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นะ ใจที่อยู่ตรงกลางนี่แหละมันจะเห็นความจริงของธรรมทั้งสองฝั่ง อะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงได้สิ่งนั้นไม่น่าไว้วางใจ มันก็เลยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นมันก็เลยไม่เอาเลย นะ ตัวนี้มันค่อนข้างละเอียดขึ้นอยู่กับกำลังของผู้ฝึกนั่นเอง ตัวนี้ ก็เรียกว่าเจริญสติเจริญสมาธิตัวนี้
สอบถามพระอาจารย์ครับ หากเคยเป็นคนไม่ดี ยิงนกตกปลาเที่ยวผู้หญิง แต่เลิกแล้ว ตั้งใจปฏิบัติจะมีโอกาสบรรลุธรรมได้ไหมครับ
มีโอกาสนะ คนที่มีจิตสำนึก ในความละอาย ในการรู้จัก เหตุแห่งกรรมและผลของกรรมคือรู้จักบาปนั่นเอง คนเหล่านั้นก็จะไม่ย้อนกลับไปทำชั่วอีก นะ ทุกคนก็มาด้วยความไร้เดียงสาด้วยกัน ตั้งแต่เกิดมาคือไม่รู้ ด้วยความไร้เดียงสานั้นนะมันก็เหมือนเด็ก แล้วก็ลองผิดลองถูก แต่ธรรมะเนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับแผนที่ ว่าเราทำกรรมแบบนี้ผลจะเป็นแบบนี้ท่านบอกท่านแนะนำเราเฉยๆส่วนเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะทำตามหรือไม่ทำตามนั้นอีกเรื่องนึง แต่ทุกคนเกิดมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มามาจากความไร้เดียงสาคือไม่รู้ พอไม่รู้เสร็จก็ เขา ล่าสัตว์ก็ล่ากับเขานะ เขาพาไปเที่ยวเล่นล่าสัตว์ไปสนุกสนานเพื่อไปตามความไม่รู้เรื่องนั่นแหละ จนเราไปรู้สึกตัวก็คือ เพราะเราไม่ศึกษามันทำให้ชีวิตของเรานั่นนะอยู่ในความมืด อยู่ด้วยความสับสนอยู่ด้วยความไม่รู้ อยู่ด้วยความเข้าใจผิดผลของการที่เราไม่ศึกษา ของเราไม่รู้เราเข้าใจผิด เมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาเราก็เลยอยากจะออกจาก ความมืดที่มันคุมขังเราไว้อยู่ คนที่ได้เจอแผนที่ก็คือได้เจอธรรมะ ได้เจอกัลยาณมิตรเนี่ยก็เลย ศึกษาทางนี้ แล้วก็เห็นช่องทางที่จะพาตัวเองออกจากความมืดแบบเดิม ผลของกรรม สุขติสุขโต ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมะถ้าเราไม่เว้นจากบาปอกุศลอย่างเงี้ย มันก็ยังมันก็ยังวนอยู่กับบาปอกุศลอย่างเงี้ยมันก็ชีวิตก็อยู่ด้วยความมืดอยู่ด้วยความวิตกกังวลหวาดกลัว แต่เมื่อเราได้ศึกษาเราก็จะอยู่ในความไม่ประมาททีนี้ เห็นทาง เห็นกรรมเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม ตัวนี้
ท่านพระอาจารย์คะ ตัวโมโหและตัวโกรธ มันมีความแตกต่างกันเช่นไรเจ้าค่ะ เพราะ ข้าน้อย เห็นมันเป็นคนละตัว เช่นแฝดกัน แต่ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ข้าน้อยเข้าใจผิดถูกมากน้อยเช่นไร ขอความกระจ่างจากท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ
มัน มันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> มันศูนย์มันศูนย์ได้หนึ่งที <laughs> มันศูนย์มันโมโห โมโหโทโส มันศูนย์เด้จริงๆแล้วมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนั่นแหละนะ
พระอาจารย์ครับ ผมลองนั่งสมาธิเริ่มจากสิบนาทีตอนนี้ ได้หนึ่งชั่วโมง มาหลายเดือนแล้ว ครับ แต่ผ่านเวทนาไปไม่ได้ ทำอย่างไรถึงจะผ่านเวทนาไปได้ครับ
ไม่ต้องสนใจ นะอยู่กับฐานของลมหายใจปฏิบัติด้วยหลัก ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆ ฝืนบ้างถอยบ้างนะฝืนบ้างสู้บ้างผ่อนบ้างสู้บ้างผ่อนบ้างเหมือนคนเลื่อยไม้ นะ นายช่างไม้เลื่อยไม้อยู่อย่างนั้นนะเดี๋ยวก็ขาด นะ
เคยได้ยินวลีหนึ่งที่กล่าวถึงการดูลมครับอาจารย์ครับ
อืม
การดูลม ว่าถ้าเราดูลมจนถึง จิตสุดท้ายเนี่ย จะได้เป็นพระอนาคามีเนี่ย อันอันอันนี้จริงไหมครับอาจารย์ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีที่อยู่นะ มันมีสติและลึกรู้อยู่มันก็ไม่หลงนะ
ครับ
เราเจริญสติอยู่กับลมไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยู่กับลมได้นะไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนนะ มันก็ไม่หลงไม่หลงทาง มีความรู้สึกตัวอยู่ เสียงกบเสียงเขียดเสียงไก่ เสียงน้ำ เสียงคน เสียงนก
อาจารย์ครับ ใน การศึกษาของฆราวาสเนี่ย
อือฮึ
พอศึกษาเรียนรู้ไปสัก ช่วงหนึ่งเนี่ยพอมันไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย
อือฮึ
พองานงานโลกแหละเขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ ยังไงก็แค่นั้นนะครับ
อือฮึ
มันจะมุ่งเข้าสู่ภายในอย่างเดียว ทีนี้มันก็มีจิตสำนึกอันหนึ่งว่า ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่เขาเป็นเราเราต้องรับผิดชอบ
อือฮึ
พอพอไปมามาไปมาปุ๊บเนี่ย มันคิดไม่ได้อะครับ
อือฮึ
มันคิดภาระทางนอกข้างนอกไม่ได้มันจะมุ่งเข้าสู่ภายในอย่างเดียวเนี่ย
อือฮึ
อันเนี้ยวิธีการวางวาง วางวางสเต็ปของตัวเองตรงเนี้ยอาจารย์มีวิธี แนะนำยังไงบ้างครับ
มันเป็น กำลังอินทรีย์ของคนนะ เวลาคนจะไปมันเอาไม่อยู่นะเวลาคน ภายในนะ
ครับ
เวลาคน มีกำลังจะเข้าข้างในมันก็จะแบบทำงานของมันข้างในข้างในมันจะเป็นช่วงนึง มันจะมันเราจะเห็นความผิดแปลกไปจากเราคนเดิม มันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก เราจะมาเน้นทำงานภายในมากขึ้นตอนนี้ มันเป็นเราเรียกสิ่งนี้ว่ามันเป็นการเติบโตของ เป็นการพัฒนาของอินทรีย์พละภายใน ความรู้มันจะเข้ามาสนใจเรื่องของภายในมากขึ้นจนข้างนอกเนี่ยบางทีเราอาจจะ ทิ้งเลยไม่เอาเลย ตอนนี้นะ พองานข้างในจบแล้วมันก็จะมา คลี่คลายงานข้างนอก มันจะกลับกันในการทำงานนั้น มันเป็นช่วงเวลาของมันของใครของมัน เราเรียนรู้ข้างนอกอยู่ข้างนอก แล้วมันสุดแล้วมันก็ไม่จบอ่ะ พอมันมีกำลังสติสมาธิมีกำลังขึ้นมาปุ๊บมันก็เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมาทำงานภายในมาดูภายใน เรียนรู้ภายใน มันขึ้นอยู่กับผู้ที่เขาเรียกว่า ผู้ที่เฝ้าสังเกต ระหว่างธรรมทั้งสองฝั่งนะธรรมที่เป็นฝ่ายโลก มันก็เป็นเหตุให้เราได้เรียนรู้เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่เราภาวนา ในรูปแบบมันก็จะเป็นการทำงานภายใน งานภายนอกงานภายใน เมื่อเราจัดช่วงเวลาได้นะนะ มันก็จะเกื้อกูลกัน แต่เวลามันเป็นเนี่ยมันมันเลือกไม่ได้เวลามันเวลามันมีกำลังนะมันจะมีกำลังมันจะเข้าข้างในอย่างเดียวเลย มันเป็นของมันเองด้วยซ้ำตัวนี้ เราอยากจะทำให้มันดีแต่มันก็มันก็จะทำของมัน เราได้แค่รู้ตามมันเฉยๆเรียนรู้ตามมัน รับผิดชอบหน้าที่ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของเรา ก็เรียนรู้ไปด้วยก็คือประคองไปด้วย ประคองไป เว้นแต่คนแบบสุดละนั่นก็เอาไม่อยู่ละนั่นคือกำลังมันเต็มที่ละ ไม่อยู่แล้วก็ก็ bye bye ทางโลก <laughs> แล้วแต่อินทรีย์คนนะตอนนี้ แล้วแต่กัลยาณมิตรด้วยแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นด้วย ถ้าว่าเราได้เจอครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยมันก็เกิดความเย็นใจ แล้วก็ศรัทธาที่มีอยู่ในใจเราความลงใจที่มีอยู่ในใจเราตอนนี้ มันก็จะเป็นเงื่อนไขมันก็จะเป็นเงื่อนของเรา ในในการแบบดำเนินไปในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่มันก็แบบอยู่อยู่อยู่ไปอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ไปทำงานรื้อภพชาติ เออจริง ข้างในมันเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อมันก็จะมุ่งไปเลย ออกจากการแข่งแย่งแข่งขันออกจากการเบียดเบียน
ฝึกดูลมครับ ตอนนี้ลมเบา บางครั้งลมนิ่งหายไป แต่ทุกข์ครับ นอนไม่หลับ หลับยาก นอนแป๊บเดียวตื่น ความคิดมีแต่เรื่องทุกข์ที่ผุดขึ้นมาครับ สาธุ
อดทนนะตรงเนี้ยเมื่อความทุกข์บีบคั้นต้องอดทนเรียนรู้เฝ้าสังเกตดูมัน ต้องสู้ไม่ถอยตรงเนี้ย บีบคั้นเรา อดทนมาก คนที่เจอไม่มีคำพูดอธิบายนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ อดทนเนาะ
พระอาจารย์ครับ ถ้าทำลมไปแล้ว เราจะมาพิจารณากายต้องทำอย่างไรครับ หรือ เราดูลมหายใจไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
การถึงธรรมเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากใจที่สงบระงับเป็นปกติ ตอนเนี้ย เราดูลมจนพ้นจากความบีบคั้นของตัณหาดูลมไป จนมันเป็นจนมันมีกำลังสติและสมาธิคือความเป็นกลางแน่วแน่แนบแน่นแล้วเนี่ย ความรู้ที่มีกำลังของความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นเนี่ย มันจะเกื้อกูลให้เราเห็นความจริง ของความจริงในแต่ละสิ่งอย่าง นะ เรื่องของกายเนี่ยเป็นเรื่องของฐานที่ตั้งของความรู้ นะอยู่ในกายก็ดี อยู่ในอารมณ์ความพอใจไม่พอใจก็ดี นะ อยู่อยู่ที่ความรู้ก็ดีเรารู้ทัน รู้อะไรก็รู้ทันรู้ทันรูปเห็นรูปก็รู้ทันรูป ได้ยินเสียงก็รู้ทันเสียง รู้ทันอยู่รู้ทันอยู่ เนี่ย มันก็จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือเห็นความจริงของความจริงในแต่ละสิ่งอย่าง บางคนเห็นใบไม้ร่วงก็กระจ่างแจ้งในธรรม บางคนเห็นฝนตกลงมาจากหลังคาหยดน้ำตกกระทบกันเป็นฟองน้ำเห็นไหม บางคนได้สดับฟังพระสัทธรรม บรรลุธรรม เห็นไหม เรา พยายามให้ใจเราเนี่ยตั้งอยู่ในความเป็นปกติอยู่ตลอด ไม่ให้มันเอียงไปในความพอใจและความไม่พอใจแล้วฝึกความเป็นกลางของเราไปเรื่อยๆ ใจที่เราฝึกดีแล้วเนี่ยใจที่เป็นกลางเนี่ยมันจะเห็นความจริงของมันขึ้นมานะ ส่วนร่างกายเนี่ยเป็นทางเดินไม่ว่าจะตามดูในอิริยาบถต่างๆนะเวลาที่มันเห็นเนี่ย เห็นเห็นผ่านความพอใจและความไม่พอใจมันจะชัดกว่า ถ้าเรามีความพอใจไม่พอใจก็ดูให้มันชัดว่าเราพอใจกับอะไรว่าเราไม่พอใจกับอะไร มันก็จะเห็นความจริงสะท้อนเข้ามาเป็นความหลงที่ซ่อนอยู่ในใจ นะ ความรู้สึกตัวด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นความจริง ของความจริงในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยในตัวของมัน แต่เราจะเห็นต้นสายปลายเหตุที่สมบูรณ์ด้วยการเฝ้าสังเกตดูนั่นเอง นะ เฝ้าสังเกตดูแล้วความจริงก็จะปรากฏขึ้น ตรงนี้
YouTube สัญญาณไม่ค่อยดีครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ แต่ว่าในในในเพจหลัก ไม่ไม่ไม่มีคอมเมนต์มาครับว่าสัญญาณไม่ค่อยดี
อือฮึ
ก็ใช้ วัน ทู Call กับใช้ True Move ใช้คนละเครือข่ายกัน
เอาอย่างนั้นแหละเนาะ
ครับ
<laughs> นั่งเบิ่งกันได้บัดนี้ <laughs> บ่มีแนวเว้าเว้ยเนาะ นั่งเบิ่งกันที่ซื่อนี่บ่ <laughs> เอาอย่างนั้นแหละวันนี้เนาะ อนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ